เพราะฉะนั้นวิกฤตครั้งเนี่ยถ้าจะหยุดนะมันหยุดได้ทุกกลุ่มในโลกทั้งจีนก็ต้องแก้ไขได้อเมริกาแก้ไขได้ยุโรปต้องแก้ไขได้อย่างพร้อมเพรียงกันมันถึงจะยุติ
อืม
อืม
ไม่งั้นโอ้โหมันแก้ไม่ได้เมื่อครั้งนี้มันถึงยาวไงมันถึงจะลึกเพราะครั้งเนี่ยรุนแรงที่สุดเท่าที่เราเคยเจอมาในประวัติศาสตร์ของมนุษย์เลยนะเพราะว่ากันขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเหมือนเนี่ยบาซูก้าเราล้านล้านมันอาจจะเป็น
อืม
อืม
ปืนแก๊ปเนี่ยมันอาจจะเป็นปืนแก๊ปจริงๆแบบยิงโป้งแล้วตาย
แล้วเราก็จะไม่เหลือกระสุนให้ยิงอีกแล้ว
หายไปไหน ไม่เหลือแล้วมันยิงไปไหนก็ไม่รู้เหมือนปืนลูกซองยิงตู้มเลยนะตายหมดมันเนี่ยเนี่ยน่ากลัวแบบเฮ้ยเราไม่รู้อนาคตเลยครั้งเนี่ย ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย
ไม่เรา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 ที่สำคัญนะคือผมคิดว่าวิธีคิดของของของเราเนี่ยของทางการไทยเนี่ย
อืม
ครับ
อย่างอย่างเท่าที่อ่านจากจากข่าวที่ออกมาเนี่ยว่าที่จะช่วย เอส เอ็ม อี ไทยเนี่ย
ครับ
ก็คือคือไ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 อพลกไอไอตราสารหนี้ที่จะเข้าไปซื้อเนี่ยอันนั้นอันนั้นชัดเจนมี
ครับ
มีตัวตนมีชื่อมีอะไรชัดเจน
อือฮึ
อืม
แต่คราวนี้ไอ้พวกที่จะอีกก้อนหนึ่งประมาณห้าแสนล้านที่ตั้งไว้เขาจะออกพลก เพื่อให้แบงก์ชาติเนี่ยให้ซอฟท์โลนกับธนาคารพาณิชย์เอาไปปล่อยให้ เอส เอ็ม อี ต่อไอ้เนี่ย
อืม
อืม
ผมห่วงมากเลยเพราะอะไรแบงก์พาณิชย์เนี่ยโดยนิสัยเนี่ยเขาจะเลือกคนที่เขาคิดว่ามันแข็งแรง
อ่า
อืมแล้วก็ไปช่วยเขา
อา
อ่า
ก่อน
แล้วก็ช่วยเขาก่อนไอ้คน
อ่า
แล้ว
ที่ต้องการช่วยจริงๆเขาจะไม่ช่วยเพราะว่าพวกนี้มันจะหมดแรงมันจะตายอยู่
อ่า
อืม
แล้ว
อืม
อืม
แล้วแล้วมันก็จะตายจริงๆแล้วไอ้พวกนี้จะมากกว่า
อะฮะ
อืม
อ่า
โอ้เขาใช้แบบอิตาลีคนแก่ให้ตายไปเลย
เออใช่คือคือจริงๆผมผมคิดว่าถ้า รัฐบาลจริงใจนะ
อืม
จะช่วย เอส เอ็ม อี คือต้องเป็น เอส เอ็ม อี ที่กู้นอกระบบ
อืม
อืม
ที่กู้นอกระบบไม่ใช่กู้ผ่านระบบธนาคารกู้ผ่านระบบธนาคารอย่างน้อยเขาได้พักหนี้ธนาคารเขาต้องดูแลอยู่แล้วล่ะถ้าให้ซอฟท์โลนไปก็ดีก็เขาก็ชัดเจนเขาก็จะดูแลประมาณนั้น
อืม
แต่ต้องไปปลดดอกจันออกไหม
แต่มี
คุณดิศักดิ์
ใช่
ก็มีเงื่อนไข
แต่
มีดอกจัน มีหมายเหตุเยอะแยะไปหมด
ดอกจันเยอะฮะ
เออใช่นั่นแหละคือแต่แต่
เลยนะ <chuckles>
เอส เอ็ม อี พวกที่เขาไม่เคยได้รับความช่วยเหลือหรือเงินกู้จากแบงก์เนี่ยพวกนี้เยอะกว่า
อือฮึ
พวกนี้พวกนี้ผมผมคิดว่าเป็นหลักแบบหลายหลายล้านหลายล้านรายธุรกิจเล็กๆอ่ามีคนทำงานอยู่สามคนห้าคนสิบคน
อืม อืม
อันเนี้ยเข้าระบบแบงก์ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่มีหลักประกันเครดิตไม่มีอ่าเขาไม่เขาธุรกิจเขาเป็นเงินเงินหมุนน่ะมันไม่มี
อืม ครับ อืม
cash flow ที่
ยืมยากมา
forecast
ยืมยาก
forecast ยากมากยากมากพวกเนี้ยเดือดร้อนแสนสาหัสจะทำยังไงที่ยิงตรง คือบาซูก้ายิงตรงไม่ใช่ยิงผ่านไม่ใช่บอกเออเอาปืนเอากระสุนไปให้แบงค์พาณิชย์แล้วแบงค์พาณิชย์ไปยิงต่อ
อืม อา
มันยิงไม่โดนหรอกครับ
อา
<laughs> ยิงไม่โดนนะครับ
อืม
<laughs>
ขออนุญาต
ยิงยิงโดนลูกค้าตัวเองไง
ใช่ไหม คือมัน ยิงโดนลูกค้าตัวเอง
ยิงโดนลูกค้าตัวเอง
เขาก็เลือกเป้าเลือกเป้าลูกค้าตัวเองเอาให้รอดก่อนเพื่อว่า
<laughs> อ่าฮะ
อืม
เขาจะได้ไม่เป็น เอ็น พี แอล
อ่า
ใช่ไหมอ่ะ
ไม่มาเดือดร้อนทีหลัง
คือคือเขา protect ตัวเอง
อ่า
แบงก์พาณิชย์เขาจะ
ใช่
protect ตัวเองแต่จะทำไงให้ให้เอ่อรายย่อยๆเนี่ย
อืมฮึ
ที่เขามีธุรกิจเล็กๆซึ่งบางคนอาจจะเอ่อ มีสมมตินะแท็กซี่บางคนเขาเป็นเจ้าของแท็กซี่อยู่
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
สามคัน เขากู้แบงค์ไม่ได้นะแต่ตอนเนี้ยเขาไม่มีลูกค้าไม่มีคนเช่าไม่มีอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อืม อืม
อืม
อืม
คืออาจจะผมคิดว่าอาจจะต้องต้องเป็นกองทุนพิเศษขึ้นมาแล้วก็ให้พวกเนี้ยมาลงทะเบียนเหมือนกับลงทะเบียนลูกจ้างอิสระ
อืม อืม
อืม
คือมาลงทะเบียนให้ชัดเลยเพื่อว่าส่วนหนึ่งก็คือว่าดึงพวกเขาเข้าระบบ
อืมฮึ
อืม
ดึงพวกเขาเข้าระบบให้ได้แล้วก็อันนี้ให้เงินให้เงินตรงอย่าผ่านแบงก์พาณิชย์
อืม
โอเค
อืม
อาจจะไปผ่านแบงก์ที่เป็นแบงก์รัฐที่ที่อย่างน้อยที่สุด รัฐเนี่ยสั่งได้ก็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 พอเป็นไปได้เช่นอย่างอย่างผมก็ชื่นชมธนาคารออมสินนะ
อืม อืม
อืม
คุณบูเนี่ยคุณชาติชายที่ออกมาประกาศเป็นแบงก์ที่คนชื่นชมมากว่าอัตโนมัติเลยพักหนี้
ไม่ต้องทำเอกสารและลงทะเบียนใดๆอืม
พักเงินต้น พักดอกเบี้ยด้วยไม่ใช่พักไม่ใช่พักแต่เงินต้นนะ
ดอกเบี้ยอืม ฮะ
พักดอกเบี้ยพักเงินต้นโดยอัตโนมัติทุกรายไม่ใช่ว่าต้องให้มายื่นขอ
อืม อืม
แบงค์แบงค์แบงค์ส่วนใหญ่แบงค์พาณิชย์เอกชนเนี่ยต้องไปยื่นขอนะแล้วยื่นขอเนี่ย
ใช่
เมื่อไหร่จะได้ไม่รู้นะ
อ่าต้องเข้าแอปไปนั่งกรอกเอกสารอีก
แต่แต่แต่ธนาคารออมสินเนี่ย
อ่า
อันนี้ดีซึ่งซึ่งถ้าถ้ากลไกแบบเนี้ยสมมุติว่า
ครับ
ห้าแสนล้านเนี่ยแทนที่จะไปปล่อยซอฟท์โลนให้ธนาคารพาณิชย์
อืม
ก็ห้าแสนล้านตั้งไว้เลย
อืม
อืม
แล้วก็ให้คนมาลงทะเบียนคือคุณบอกเลยว่าคุณทำธุรกิจอะไร คือไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เป็นลูกจ้างลูกจ้างอิสระฟรีแลนซ์นะคุณมีธุรกิจอะไร
อืม
อ่าแม่ค้ามีแผงลอยอยู่ที่นี่ที่นี่ที่นี่อ่ะเนี่ยพิสูจน์ได้แล้วดึงพวกนี้เข้าระบบถือโอกาสดึงพวกดึงพวกนี้เข้าระบบด้วยแล้วรัฐบาลก็ให้ให้เงินกู้เข้าไปพอพออยู่ในช่วงที่
อืม
มาตรการล็อกดาวน์ค่อยๆคลายเนี่ยพวกนี้พวกนี้ยังพอมีมีเงินหมุนแล้วเขาก็จะไปได้
อืม
แล้วก็ปัญหามันจะลดน้อยคือ คือต้องแก้ปัญหาคนจนนะผมยืนยันคนรวยไอ้พวกตราสารหนี้เนี่ยผมยังไม่ห่วงเท่าไหร่ไม่ใช่เร่งด่วนนะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่เร่งด่วนเพราะว่าพวกนั้นเนี่ย
ครับ
พวกนั้นเนี่ยมันมีเวลาของการไถ่ถอนชัดเจนการออก
อืม
อืม
มันมันชัดเจนอยู่แล้วว่าเดือนไหนเดือนไหนซึ่งก็นับไปสมมติว่าหกเดือนข้างหน้า มีกี่ มีเงินเท่าไหร่กี่บริษัท
อืม
ที่ครบกำหนดชำระ
อืม
ก็ช่วยแค่นั้นนอกนั้น
อืม
อืม
ไม่ช่วย นอกนั้นไม่ช่วย
อืม
อันเนี้ยเนี่ยคือผมคิดว่าการยิงตรงตรงเป้าตรงเป้าเนี่ยมันสำคัญแล้วก็
อ่า
เผื่อไว้ด้วยว่า วิกฤตสมมติหกเดือนมันไม่จบเฮ้ยเราต้องมีกระสุนสำรองยิงอีกนะยิงอีก
<chuckles>
อืม
นะซึ่งผมคิดว่ามันไม่จบนะประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะเออ
อืม
คุณวิทยา
ครับ
รายย่อยนี่แจกเตารีดดีไหม
ไปทำอะไรครับพี่
ไม่ยับมันจะได้เรียบไม่ยับไงมันจะเป็นย่อยยับ
<laughs>
<laughs> ตอนนี้ยับเยินใช่ไหม
แต่ย่อยจะไม่ยับ
อ่ะ
โอ
ผมว่าประเด็นอยู่
้
อ่าฮะ
ที่คุณอาจารย์
อ่ะ
อืม
บอกอะว่ามันจะนานแค่ไหน
ครับ
อืม
นะถ้าเราคุณจะล็อกดาวน์นานแค่ไหนถ้าล็อก
อืม
ดาวน์นานแค่ไหนคุณใช้เงินเท่าไหร่นะกับการที่บอกว่า
อืมฮึ
ค่อยๆผ่อนตรงไหนที่เขาทำธุรกิจได้หรืออะไรได้ในที่มันไม่อันตรายไม่เสี่ยงเนี่ยให้เขาได้หายใจเพื่อที่จะช่วยช่วยผ่อนกับภาระของการกู้การอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
อืม
เพราะกู้ยังไงเนี่ยครั้งนี้มันไม่ได้ไปถึงระดับชุมชนอยู่แล้วแต่ชุมชนกำลังจะตายตอนนี้ไม่ใช่ใหญ่จะตาย
เออแต่ตอนนี้ผมผมสงสัยอย่างหนึ่งนะ
นะหนึ่ง
ครับ
คือไอ้กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองหายหัวไปไหน
อยู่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 ผมเพิ่งคุยกับผอผอเขาคนใหม่คนใหม่
<laughs>
เออทำไมไม่ถูกพูดถึงในการใช้กลไกนี้
คุณเปิ้ล ไม่เขาทำงานอยู่ อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนจะชวนชวนมาคุย
<laughs>
เขาทำงานอยู่เขาทำงาน
ทำอะไรอยู่
ครับ
เงียบๆอยู่เขาคือเพิ่งเพิ่งเพิ่งได้คุยคุณคุณรักพงศ์
อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคนเปลี่ยนหัวหน้าใหม่อ่าฮะฮะ
คุณรักพงศ์คุณรักพงศ์อ่าเดิมเดิมคุณนาทีเขาเขาเพิ่งเข้าไปใหม่ได้เดือนหนึ่ง
อืม
ครับครับ
เขากำลังทำอันอันนี้อันนี้ที่ที่คุณที่คุณศักดิ์ชัยพูดเนี่ยสำคัญ
เออ
คือกองทุนหมู่บ้านเนี่ยเขามีสมาชิกประมาณสิบกว่าล้านคนแล้วก็ปรับแปดหมื่นกองทุนอันเนี้ยอัดฉีดลงไปมันมันโดยตรงแล้วเขาคุมกันได้เขาคุมกันได้
ครับ เออ ครับ เออใช่ ใช่ อ่าฮะ ครับ
ไอ้เงินเขาถูกล็อกดาวน์อยู่อะพี่อืมกองทุนหมู่บ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเรียกมาคุย
เอาพี่ไป
นะครับผม
ไปขัดจังหวะพี่ทวีเลยพี่ทวีว่าต่อเลย
อ่า
คุณศักดิ์ชัยพูดนิดหนึ่งเพื่อนได้คุยกับผู้ใหญ่ เป็นอดีตปลัดกระทรวงท่านหนึ่งท่านบอกว่า
ครับ
จริงๆงบดำเนินการของราชการมีเยอะมาก นะฮะที่งบโรงงานงบอบรมงบอะไรต่างๆนะปลัดกระทรวงท่านท่านบอกว่าเยอะมากแต่
อืม
ควรจะเอาตรงนี้มาใช้ด้วย นะไม่
อันตรงนี้ที่เขาเรียกคืนหรือเปล่าพี่ทวี
เนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์น่ะสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละอืม
นะ
สิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าอยู่ในนี้ป่ะ
ยี่สิบ
เติมด้วยว่าตอนนี้มีกระแส
ฮะเรียกคืนเนี่ย
โซเชียลที่เรียกร้องสวอะไรต่างพวกนี้
ครับ
ครับ
สวสส
อืม
ที่ว่าเงินเดือนเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เงินเยอะหรอกนะฮะ
ครับ
ครับ
แต่เป็นเรื่องจิตวิทยา
เป็นสัญลักษณ์เป็น
ครับ
เป็นฮะ
สัญลักษณ์
อืม
เป็นแต่ตอน
เป็นน้ำใจอ่ะพี่สินน้ำใจ
มา
อืมฮึ
ผมก็เลยเสนอต่อว่า สวสส หรือนักเรียนหลักสูตร
คอรมอด้วยคอรมอด้วย
นักเรียนหลักสูตรหรือข้าราชการสูงหลาย
อ่ะ
งดดูงานต่างประเทศสามปีมา
มากระจายครับพี่
อบรมในพื้นที่ต่างๆใช่ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้งบดูงานต่างประเทศของสวถูกแขวงก็ยังไม่มีใครพูดถึงเลยนะหกสิบกว่าล้าน
อืม
สสก็เงียบกริบนะฮะคือโดยเฉพาะสวไม่ได้มีต้นทุนอะไรเลยนะครับไม่ต้องไปหาเสียงสสยังมีต้นทุนไปหาเสียงแต่ว่า
<laughs> แยกแยะให้ถูก
ต้องถูกต้อง
อ่าฮะ
ต้อง
งั้นเอาตังค์สวมาช่วยบางส่วนก่อนนะฮะ
รอให้ เรียกร้องให้ให้ชาวบ้านเขาบริจาค แต่สวสสโดยเฉพาะสวเนี่ยนะฮะเงียบปิดยังไม่คิดจะทำอะไรเลย
อืม
ผมว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกถ้าคนกลุ่มนี้ทำนักการเมืองทำก่อนเนี่ยนะฮะเสียสละก่อน
อืม
ครับ
ประชาชนเขา เขาจะเดินตามทำไมเยอรมันเขาถึงเชื่อเมอร์เคิล
อืม
เพราะว่าเมอร์เคิลทำตัวเป็นตัวอย่าง แต่ของเราได้แต่เรียกร้องนะแต่ที่ตัวเองจะเดือดร้อนไม่ทำตัวอย่างนั้นผมว่าตรงนี้ด้วยแล้วโดยเฉพาะงบของซื้ออาวุธเนี่ยผมว่า
อืม ครับ
อู่ฮั่นยังสร้างไม่เสร็จนะครับผมว่าขอยืดหนี้ไปก่อนเอามาใช้ตรงนี้ก่อนนะครับอาวุธพวกอะไรต่างๆทั้งหลายอ่ะขอยืดหนี้ไปเถอะนะฮะแล้วก็เอามาใช้ตรงนี้นะฮะผมก็ขอเสริมแค่นี้ครับ
อืมฮึ
ครับแสดงว่าเรายังมีเงินเก็บเงินซ่อนเงินอยู่ในท่ออยู่ใช่ไหมครับ
ไม่คือคือคือปัญหาของการใช้เงินพวกนี้นะเอ่อ
อืม
มันก็จะมีสตง
อืม
สำนักงบประมาณ
ตรวจสอบเขาอีก
เขาก็ เขาก็บอกว่าเขาก็จะมีระเบียบอะไรของเขาอะนะคือคือความเห็นผมนะผมวันก่อนก็คุยกับทางทางโคราช เขาก็บอกว่ามีปัญหาเนี่ยไอ้เงินอบตไอ้เอ่อองค์การบริหารส่วนจังหวัดพวกนี้มีเงินเยอะนะ
ครับใช่ใช่
แต่พวกนี้ พวกพวก
แต่
ใช่
นี้กลัวกลัว
ออกมาไม่ได้ครับอืม
กลัวกลัวถูกสอบกลัวนู่นกลัวนี่
ใช่
คือผมผมก็เสนอบอกเออเนี่ย
เออ
เอ่อคอชเนี่ยควรที่จะ ออกคำสั่งเลย
อืม
พักพักงานน่ะสตงสักสามเดือน เงินพวกนี้จะไหลออกมา
อืม
เห็นด้วยเห็นด้วย
เดี๋ยวเราในในในฐานะสื่อเราช่วยอะไรได้บ้างครับพี่พี่ เราก็ไปตามประเด็นพวกนี้ต่อใช่ไหมฮะ
คือผมผมอยากจะเห็นเห็นกรณีที่เอ่อเอ่อออกพรกทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
อย่างที่ ครับ
มันต้องมีกลไกอันหนึ่งที่
ต้องมีรายละเอียดเออ
ใช่มีรายละเอียดแล้วก็มีกลไกการตรวจสอบเพื่อความโปร่งใส
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
นะฮะ คือมันอาจจะต้องดีไซน์กลไกการตรวจสอบเนี่ยการกำกับติดตามการใช้เงินเนี่ยให้มันเป็นไปด้วยความโปร่งใสแล้วก็
อืม
ชาวบ้านสามารถเข้าถึงข้อมูลพวกนี้ได้ นะครับต้องไม่ไปติดตรงนี้เป็นชั้นความลงความลับวันนี้ผมว่าเรื่องนี้ไม่ต้องมีชั้นความลับ
อืม
นะครับ
อืม
คือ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 
เอ่อขอให้ทุกคน access เข้ามาดูได้ว่าเงินมันไหลไปทางไหน
คือ คือรู้สึกว่าทางอเมริกาเนี่ยเขาเขาให้สภานะ
อืม
ใช่มีกรรมาธิการพิเศษ
เป็น ให้สภา เป็นกรรมาธิการพิเศษให้สภาเป็นคน approve ว่าเอ่อรัฐบาลเนี่ยจะเอาเงินให้กับ เอส เอ็ม อี ให้กับธุรกิจไหนต้อง approve โดยสภา
อ่า ครับ
คือเป็นกรรมาธิการพิเศษคือคือสภาทั้งหมดเนี่ย approve ก้อนใหญ่ให้แล้วแต่พอจะใช้เงินเนี่ย
อืม แบ่งแยกอืม
คุณเอาไป คุณไปให้ใครเนี่ย
อืม
เฮ้ยต้องผ่านก่อนนะพูดไม่ใช่ให้ประธานาธิบดีให้ใครก็ไม่รู้ของเราเนี่ยปัญหาคือว่าครม.อนุมัติแล้วกระทรวง
ครับ
อืม
อืม
คลังหลังนี้กระทรวงคลังให้ใครก็ไม่รู้
ครับ
อืม
อ่ะ
ใช่
อันเนี้ยอันเนี้ยจะยุ่งละจะยุ่งละเช่นไอ้ไถ่ถอนไถ่ถอนไอ้ไอ้ตราสารหนี้ทั้งหลายเนี่ย
อ่า ครับ ตราสารหนี้หนี้เงินกู้
เล่นพรรคเล่นพวกเนี่ยอันเนี้ยมาแน่มาแน่
ครับ อ่าอ่า
บอกได้เลยบริษัทใหญ่บริษัทเล็กบริษัท
ครับ
อืม
ใหญ่บริษัทใหญ่ก็อาจจะได้รับการช่วยเหลือบริษัทเล็กที่เข้าไม่ถึงเนี่ย
เข้าไม่ถึงครับ
ก็ ก็จะไม่ได้รับการช่วยเหลือก็จะถูกอ้างว่าเอ่อเอ่อเครดิตไม่ถึงนู่นนี้อะไร
อ่าฮะ ใช่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้
อืม
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
เดี๋ยวต้องครับมีประเด็นอีกเยอะเลยที่วันนี้พี่ๆเปิดกันไว้นะครับพวกเราก็ไปตามกันต่อได้แล้วก็น่าจะเมื่อกี้มีเปิดหลายเรื่องเลยน่าจะเชิญหลายท่านมาคุยนะครับพี่ดิศักดิ์ใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับ
เรื่องของชุมชนหมู่บ้านหรือได้ครับผมพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณวิทยา เมื่อกี้บอกว่าสื่อจะทำอะไรได้บ้างนะ
ครับ
อย่างแรกเลยคือต้องต้องทำตัวให้รอดก่อนนะ
อืม
จริงมันหนักสุดเลยสื่ออ่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอองบหายหมด
หายหมด
เออ
ของภาคเอกชนหายภาคราชการตัด สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยงบด้านสื่อหายอีก
ครับ
ครับ
ถ้าเรารอดแล้วเนี่ยเราถึงทำหน้าที่ได้
ครับ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นต้องคนน่าจะเข้าใจนะเฮ้ยถ้าพวกเราไม่อยู่เนี่ยคนทำหน้าที่ไม่มีมัน
ครับ
เออ
คิดถึงพวกเราด้วยพวกเราต้องรอดก่อน
ใช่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 
อันนี้เราต้องเรียกร้องกันด้วย เรารวมกลุ่มเรียกร้องกันด้วยนะครับ
ไม่เราพูดให้เขาเข้าใจว่าเออเนี่ยถ้าสื่อไม่เออ
ไม่เราก็ถูกกระ ถูกกระทบไม่ต่างจากธุรกิจท่องเที่ยวหรอกเออ
อืม
ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นงบงบก้อนหนึ่งก็ต้องมาลงสื่อเลยครับ
อ่าฮะ
ไม่งั้นเราจะหมดแรงตรวจสอบ
ไม่ใช่อย่าลืมเราอย่าลืมเรา
อย่าลืมเรา
ไม่ต้องอย่าลืมอย่าลืมพวกสื่อเออ
อันนี้เดี๋ยวพลาด พลาด headline เลยนะครับสื่อ
เออ
<laughs>
เออถ้าคุณอยากต้องการที่มีคนทำหน้าที่คุณต้องให้เขารอดถ้าเขาไม่รอดจะมีใครทำหน้าที่ให้คุณ
ครับวันนี้ ใช่ใช่ โอเคครับพี่ๆครับ ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ วันนี้เรารวมบก.นะครับ บก. ซีเนียร์ บก.บห บก.ใหญ่ของเรา คุยกันเรื่องเหล่านี้อยากจะให้คุณผู้ชมเข้ามาจอยกับเราด้วยได้นะครับ เราจะเป็นทุกวันจันทร์เผอิญสัปดาห์นี้พิเศษนิดนึงย้ายไปวันอังคาร ทุกวันจันทร์เจอกับพี่ๆกลุ่มนี้ จะวิเคราะห์เจาะลึกให้ประเด็นและเปิดมุมมอง หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยจะมีประเด็นตามมาอีกเยอะเลยติดตาม Business Today มีข่าว Exclusive ข่าวใหม่ๆติดตามกับแวดวงธุรกิจต่อไปนะครับ วันนี้ผมวิทยาแสงอรุณขอบคุณพี่ๆมากครับ สวัสดีครับ พี่ๆครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ